หนูทดลอง Little Explorers
ก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้สมุนไพรไทยหลากหลายชนิดกันไปแล้วนะคะ แต่การจะเป็นหมอยาสมุนไพรตัวน้อย ไม่ได้จบแค่การรู้จักค่ะ ชาบูต้องลงมือทำด้วยตัวเอง
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือทำยานะคะ ที่พี่หมอปุ๊กบอกว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงนะ เมื่อกี้เราดูเรื่องของสมุนไพรแห้งไปแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเอามาทำเป็นชาชงเนี่ย เราก็จะต้องเอามาผ่านเครื่องบดยาก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นรุ่นของปู่ย่าตายายเลยค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ได้รับบริจาคมานะคะอ่าวิธีการใช้งานเขาจะเอาสมุนไพรชิ้นแห้งค่ะเอามาใส่ตรงรางกลิ้งยาตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีคันโยกอยู่ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ก็จะโยกให้ฟันเฟืองตัวเนี้ยกลิ้งไปกลิ้งมานะคะทำให้ยาละเอียดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องบดหยาบเนาะก็จะทำให้เราได้เขาเรียกว่าชิ้นสมุนไพรที่เหมาะสำหรับการเอาไปชงชาค่ะ
อืม
ชาบูเห็นด้านหลังไหมคะ
อะไรอ่ะ
ตู้ฆ่าชะมด
อ่าลองเปิดดูไหมคะ
ฮะ เฮ้ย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 
อ่า
มีอะไรไหม
มีอะไรไหม
เป็นชั้นๆน่ะอันนี้คืออะไรเหรอ
ไม่มีอะไรนะคะ ตู้ฆ่าชะมดเช็ดนะคะ เป็นการฆ่าฤทธิ์ปกติเราจะใช้ส่วนของสารคัดหลั่งของชะมดเช็ดค่ะมามาใช้ในการทำยาเนาะ
ค่ะ
ซึ่งยาตำรับที่มีส่วนประกอบของชะมดเช็ดส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องหอมไทยนะคะ
อ๋อ
เป็นตัวที่ทำให้กลิ่นเขาติดผิวได้นานขึ้น
อ๋อ
นะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นยาบำรุงกำลัง
หนูเริ่มอยากจะทำยาสมุนไพรแล้วล่ะค่ะ
อ่าวันนี้พี่เตรียมเวิร์กช็อปนะคะสำหรับน้องชาบูเลยนะคะ ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปที่ใครที่แบบเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยต้องทำเป็น
อ่า
นะต้องผ่านเวิร์กช็อปนี้นะคะ
นี่
อ่า
ถึงจะเรียกว่าเป็นแพทย์แผนไทยตัวจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
โอเค
นั่นก็คือลูกประคบสมุนไพรนั่นเองค่ะ
อ้าว
ลูกประคบคืออะไรเหรอคะ
อ่า ลูกประคบสมุนไพรคือตัวยาที่เราเนี่ยจะเอามาใช้ในการรักษาคนไข้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่การใช้ลูกประคบเนี่ยจะใช้ในคนที่มีอาการปวดเมื่อย
อ
นะหรือืว่าคนไข้ที่หญิงหลังคลอดอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราจะมาใช้ประคบเพื่อลดอาการบวมขับของเสียออกจากร่างกายค่ะ
ม ค่ะ นี่เอออย่างน้อยก็มีหนึ่งอัน
อ่า อ่าเดี๋ยวเรามารู้จักสมุนไพรนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบของลูกประคบวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยอ่ะเริ่มต้นที่งาแล้วกันนะคะ งาดำนะคะเขาจะมีน้ำมันนะคะไปช่วยในเรื่องของข้อต่อ
อ๋อ
หรือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นเวลาที่เราประคบนะคะ
อืม
อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งประคบตัวประคบหน้า ตัวที่สองค่ะ ใบพับพลึง
พับพึ่ง
จริงๆลักษณะใบเขาจะเป็นก้านยาวๆเนาะอ่าอันนี้เราเอามาย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
พับพลึงเนี่ยก็จะลดอาการฟกช้ำเคยเป็นไหมคะเวลาที่เรายืนนานๆหรือว่าเดินนานๆนะคะ
ค่ะ อ่า
สามารถเอาตัวใบพับพลึงเนี่ยไปย่างไฟนะ
หนูกินนานแล้ว
พอมาอยู่ในนะ
หนูกินนานแล้ว
พอมาอยู่ในส่วนของ <laughs> ลูกประคบนะคะ ก็จะช่วยลดอาการปวด เดี๋ยวทำแล้วลองใช้กัน
เดี๋ยวได้เทสจริง
นะคะอ่าตัวถัดมาค่ะ ตะไคร้ตัวตะไคร้เนี่ยจะไปไล่ลดบวมเป็นกุศโลบายค่ะ
ตะไคร้
เวลาที่ฝนมาหรือว่าเวลาน้ำมาเนี่ยเขาให้ปักตะไคร้
ค่ะ
ในการดูแลสุขภาพเขาก็ให้ใช้ตะไคร้ไล่น้ำในร่างกาย
อ๋
หรือไล่อาการบวมที่เกิดขึ้น
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
อ่าตัวถัดมาค่ะใบหนาด
อืม ใบหนาด
ใบหนาด
ใบหนาดคือใบนี้
ใบหนาดคือใบอันนี้ อุ๊ยอันนี้ไม่รู้จัก
นี่ ใบหนาดเนี่ยกลิ่นเขาจะคล้ายๆการบูรพิมเสนค่ะ
อืม
อ่าก็จะช่วยลดอาการปวดลดอาการบวมค่ะแล้วก็ให้ความสดชื่นเวลาที่เราใช้สมุนไพรลูกประคบด้วยนะคะถัดมาค่ะถัดมากระดูกไก่ดำ
ค่ะ อืม ฮะ ฮะ
สมุนไพรต้นนี้เขาจะมีลักษณะลำต้นเนี่ยคล้ายๆกับขาไก่ดำภูมิปัญญาของหมอยาพื้นบ้านค่ะเขาจะไปหมักกับเหล้าขาวแล้วก็เอามาทาบริเวณที่ข้อบวมข้ออักเสบเวลามาอยู่ในลูกประคบเราก็ใช้ประคบเข่าประคบขาลดอาการบวมได้ค่ะ
อืม ค่ะ อื
อ่า
ม ค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายคนทีสอเป็นสมุนไพรที่ใช้ดูแลสุขภาพด้วยความที่เขามีกลิ่นค่อนข้างหอมเนาะก็จะไปช่วยในเรื่องของ
อืม อา
อ่าลดอาการปวดเมื่อยแล้วก็ช่วยขับเหงื่ออันนี้ก็เป็นสมุนไพรหลักนะคะที่อยู่ในตำรับลูกประคบนอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีเกลือเกลือเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ตัวยาเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวหนังเราได้ดีขึ้นนะคะเป็นตัวเปิดรูขุมขนเนาะแล้วก็มีการบูร
อ๋อ ค่ะ อืม
การบูรเนี่ยจะให้ความสดชื่นให้กลิ่นหอมนะคะก็ทำให้ลูกประคบของเราเนี่ยน่าใช้มากขึ้นค่ะ
อ๋อ อืม
น้องชาบูพร้อมที่จะทำลูกประคบหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมแล้วนะคะพี่จะให้น้องชาบูเนี่ยชั่งสมุนไพรนะคะ
อืม
สัดส่วนในลูกประคบหนึ่งลูกเนี่ยต้องหนักเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ช้อนอันนี้แปลกสุด
ได้ได้เลยค่ะ
อา ๆ โอเค
โอเคเริ่มจากเริ่มจากตัวไหนก่อนดี
<laughs> ช้อนคั่ว
ใส่อะไรก่อนจ๊ะ
เอาตะไคร้ดีไหม
เอาค่ะ
อ่าตะไคร้นะคะลดอาการบวมลดอาการปวดเนาะ
อา ใส่ตะไคร้ก่อน เอ๊ย
อันนี้หนูจะใส่อะไรแค่ไหนก็ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆถ้าเราปรุงเฉพาะลายของเราเนี่ยเราก็เลือกสมุนไพรที่ตอบโจทย์กับปัญหาสุขภาพของเราอย่างน้องชาบูปวดขาใช่ไหมยืนนานๆวันนี้น่าจะเหมาะกับพลับพลึงนะคะแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ตะไคร้
นี่ ๆ อันนี้ อันนี้ อืม
อ่าเราจะใช้พลับพลึงกับตะไคร้เพื่อมาไล่ลดอาการบวมนะคะเราก็อาจจะเน้นสองตัวเนี้ยเยอะหน่อย
อ่าเพิ่มจ้ะ
นะ อ่าเพิ
เพิ่ม่จ้ะ
ม
อาโอเค
อ่า ถัดไป
แล้วก็
ต่อไปใส่อะไรคะ
งาใส่ทั้งหมด
งาด
งาดำ
เลยเหรอคะ
ำไม่ค่ะ
เราต้องชั่งก่อนทุกอย่างรวมกันต้องไม่เกิน
ชั่งก่อน
เจ็ดสิบห้า นะ ถ้าใส่นี่สุดยอดเลย
ลีลานะคะเป็นลีลาของการทำยาเนี่ย
ลีลา ปกติแพทย์แผนไทยเขาต้องมีลีลาขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ เหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นการประกอบโรคศิลปะนะคะ
อ่า
ได้แล้วเจ็ดสิบห้ากรัมเป๊ะ
นี่
เป๊ะมากนะคะเดี๋ยวถัดไปนะคะเราก็จะเริ่มมัดลูกประคบกันเลยนะคะ
อ่
น้องชาบูเนี่ยต้องมีผ้า
ค่ะ
ชูผ้าซิเป็นผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ
เป็นผ้า
มันเป็นผ้าดิบค่ะอ่าสำหรับทำลูกประคบนะคะ
อ๋อ
หรือว่า
เฮ้ยไม่ใช่
นะคะ หรือว่า
เฮ้ยไม่ใช่
อ่าหรือว่าน้องชาบูอยากได้ผ้าลายสวยๆก็สามารถหาผ้าลายสวยๆมาได้
อยากได้ลายสวย
อ่า
วันนี้มีเป็นสีนี้
นะ ใช่วันนี้มีเป็นผ้าดิบนะคะ เป็นผ้าพื้นฐานที่เราใช้ในการทำลูกประคบนะคะ
นี่ต้องออกมาเป็นแบบนี้นะชาบู
ใช่ เริ่มทำลูกประคบนะคะ เริ่มจากอ้าวเอาสมุนไพรเทใส่ตรงกลางกลางผ้านะ
โอ้ยเหมือนทำอาหารเลยอะ
อ่า
สนุกอ่ะ
อ่า นี
ผ่านไหม่
โอ้โห ได้แล้วลูกประคบป้า
ถ้าเวลาที่เราจะใช้เนี่ยไมโครเวฟกับหม้อนึ่งนะคะ
อืม
เราสามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีเลย แล้วเวลาใช้งานนะคะ
ได้
ก่อนที่เราจะใช้เนาะเดี๋ยวพี่ให้ทดสอบที่ท้องแขนก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ร้อนมากก็สามารถเอาประคบได้เลย ก็จะใช้การกดแล้วก็คลึง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการรักษาที่เป็นทางเลือกซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าได้รับความนิยมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่คือเรามีการจัดกิจกรรมแบบนี้ให้กับเด็กๆที่สนใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่อย่างที่บอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและการดูแลสุขภาพนะคะ เราก็จะเน้นเรื่องของการฝึกปฏิบัตินะคะ ให้คนที่เข้ามาเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จากสมุนไพรหรือว่าศาสตร์การแพทย์แผนไทยของเราค่ะ
วันนี้หนูขอบคุณพี่ปุ๊กมากเลยนะคะ ที่มาสอนหนูทำที่ประคบและเดี๋ยวหนูจะเอาที่ประคบอันนี้ไปให้แม่ใช้ค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวน้องชาบูจะพาไปเที่ยวต่อ
ตอนนี้เราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยนะคะ ก็จะมีคุณหมอแพทย์แผนไทยประยุกต์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็การตรวจรักษาโรคด้วย
หนูทดลอง Little Explorers